ถือว่าโอ้เป็นงานดีมากนะครับ และเป็นวันดีด้วยนะครับ เป็นวันที่ 5 เสาร์5ด้วยครับ งานนี้มีเกจิมาหลายหลายรูปเลยครับ แล้วก็ มวลสารต่างๆ นี่คือสุดยอดมากๆ เพราะว่า โทนิจาเขาตั้งใจมากครับ ผมรู้ว่า แกไปนิมนต์ ทุกๆท่านมาด้วยตัวเองนะครับ
พี่ท่านอื่นบ้างครับ มาเจอที่งานใหญ่แบบนี้เป็นไงบ้างครับ
ใหญ่กว่าที่คิดไหม
เดี๋ยว
ตัวผมเองยังไม่รู้จะใหญ่ขนาดนี้นะครับ นี่สวยงามมากใหญ่ใหญ่มากเลยครับ
ครับ
โทนี่เขามีความตั้งใจมากเพราะอย่างที่ทราบคือโทนี่เขาตั้งใจที่จะ ไปสร้างวัดไปสร้างโรงเรียนนะครับ เขาตั้งใจมานี่ มา หลายเดือนแล้วครับคือครึ่งปีแล้วมั้งครับ ก็รู้ว่าเขา ตั้งใจทำงานนี้ แต่ตัวผมเองก็ไม่รู้ว่างานที่จะใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ
ได้เห็นพิธีอะไรต่างๆ แล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณลุก
อันนี้แค่เป็นพิธีเช้านะครับ เป็นพิธีบวงสรวง แล้วก็เป็นการเททองหล่อพระแต่ว่ายังไม่มี พิธีปลุกเสกนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ จะเริ่มเข้าพิธีปลุกเสกนะครับ
ครับผมให้ติดตาม พระมงคลของพี่โทนิจาหน่อยครับ
ก็ฝากด้วยนะครับ
พรพระพรหม 168
รุ่นพรพระพรหมนะครับ 168 ของคุณโทนิจาเขามาร่วมบุญด้วยกันมาร่วมบุญด้วยกันนะครับ ก็โหตอนนี้มีหลายคนสนใจมากนะครับ นี่ก็เราจะตั้งทีมบอลพรพระพรหม168 นะครับ
ครับผม
ก็ฝากด้วยนะครับ ใครอยากมาร่วมบุญก็เชิญนะครับ ฝาก
ครับ
ครับ
อย่าเพิ่งไปไหนครับอย่าเพิ่งไปไหนครับถ่ายรูปครับถ่ายรูปอย่าเพิ่งไปไหน